วันนี้ทีมข่าวประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ อยู่ที่ตลาด Dreamland Market อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะคะ มีการแข่งขันส้มตำลีลาปลาร้าจ่าวิรัชเพื่อชิงรางวัลครกทองคำและเงินสดพร้อมสายสะพายค่ะลีลาการแข่งขันในวันนี้จะเป็นอย่างไรทีมไหนจะคว้ารางวัลไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ
บริษัทจ่าวิรัชฟู้ดและโรงงานปลาร้าจ่าวิรัชเอาท์เลทจัดการแข่งขันส้มตำลีลาปลาร้าจ่าวิรัชบริเวณตลาดดรีมแลนด์มาร์เก็ตอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์โดยคุณสุภเกียรติโตอิมผู้บริหารบริษัทจ่าวิรัชฟู้ดจำกัดเป็นประธานเปิดงานพร้อมกล่าวต้อนรับผู้เข้าแข่งขันและผู้ร่วมงานโดยมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 8 ทีมและกรรมการ 5 คนพร้อมโชว์การแสดงเปิดงานส้มตำลีลาปลาร้าจ่าวิรัชจากสโมสรไลออนปากน้ำโพนครสวรรค์โดยนายกสโมสรไลออนปากน้ำโพนครสวรรค์นำสมาชิกของสโมสรร่วมแข่งขันส้มตำลีลาชิงรางวัลครกทองคำโดยสโมสรได้รับเกียรติแสดงในพิธีเปิดชุดส้มตำบทเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบรรยากาศการแข่งขันเป็นไปด้วยความสนุกสนานพร้อมเสียงปรบมือและรอยยิ้มของผู้เข้าร่วมงานหลังจบการแข่งขันมีการแสดงพิเศษจากคุณธนากรเสียงเพลินพระเอกภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดพระเอกภาพยนตร์บางบทและพระเอกภาพยนตร์ราชินีปลาร้าและโชว์ร้องเพลงจากมิสแกรนด์สระแก้ว 2024 ส่วนผลการแข่งขันทีมผู้ชนะเลิศได้แก่ทีมส้มตำดอกจิกได้รางวัลครกทองคำและล็อกขายส้มตำตลาดดรีมแลนด์1ล็อกตกแต่งร้านพร้อมขายได้ทันทีฟรีค่าเช่าล็อก 3 เดือนพร้อมเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาทและสายสะพายรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ทีมคหกรรมตำเสด็จเงินรางวัล 8,000 บาทพร้อมสายสะพายและผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าจ่าวิรัชรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ทีมไลน์แดนซ์ตอนมุนแพร่เงินรางวัล 6,000 บาทพร้อมสายสะพายและผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าจ่าวิรัชรางวัลชมเชยได้แก่ทีมตำครกแตกเงินรางวัล 4,000 บาทพร้อมผลิตภัณฑ์ปลาร้าจ่าวิรัชและรางวัลชื่นชม 4 รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทพร้อมผลิตภัณฑ์ปลาร้าจ่าวิรัช
ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับ ก็จัดมาหลายจังหวัดในโซนภาคเหนือวันนี้ได้มีโอกาสมาจัดในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เกิดความสนุกสนานนะครับ ให้มีสีสัน แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของจ่าวิรัชที่มีมาตรฐานส่งออกนะครับ ก็คือ ให้เกิดความสามัคคีในชุมชนและในจังหวัดด้วยครับ
มีประชาชนนะคะให้ มาดูมาชมว่าการตำส้มตำลีลาปลาร้าจ่าวิรัชมันสนุกแค่ไหนนะคะ มันทั้งมีความสนุกมีทั้งความรสชาติอร่อยนะคะ ของเราปลาร้าจ่าวิรัชทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งมีความสนุกอร่อยไปหมดเลยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเรานะคะทีมส้มตำดอกจิกนะคะจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะโดย น้ำปลาร้าจ่าวิรัชนะคะ